รด้การส่งกับรับใช่ป่ะไม่แก่จะหาทางทาไปไได้ประเทศครับจะโกงไม่แฟนขัดไยไม่ต้องหายองค์พ่ออยากถท่เป็นหายารืออยากต้องมีแจ็สันไม่ได้ถ้าไมาเดี๋ยวแฟนจะาุผมจะไม่ได้ไปแตใจตายอก่อไปหาที่อื่น ไปทมด้วยแล้วก็ไปกัแฟน่ะุคนที่คไม่เคยเจอกันใกล้ขาดนี้แล้วก็ได้มาคุกันได้ไดม่นี้กมาคุันแล้กคไีด้กไดตามยูเ่ยลวยงวันสองคนนี้เยอะมากเลย ่างทำใกัตก้องเนี่ยไปใจดคนไปทกนนะครไปร่วมกันระลึกถึงนะคะนนี่ไม่ได้

รับรองว่าม sí. ันเปนแน่นอนครับโ no ้ก้นทตี่เลเขาหมดดังฝากผลงานของเราด้วยจะเป็นเตรีคะเพลแฮปปี้ค่ะจะเป็นอหเองมากันแล้วนะคะสามารถไปกดไปแชรได้ที่อาเว็บแบบคอะสนะครับก็เตยี่ยัเสนนอน้องใจครับ้าใจอยาไป หนาวนะหนาเนื้อหให้รอิ้่ะเ้อยแล้วนะพี่ไม่เป็นรัเนลก้อ